มาต่อกันที่ความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาพืชทั้งกัญชาและกัญชงนะครับรวมไปถึงพืชสมุนไพรอื่นๆสำหรับใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์รวมไปถึงการพัฒนาพืชเศรษฐกิจนะครับระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับ โดยในการลงนามความร่วมมือครั้งนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จะทำหน้าที่วิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านกระบวนการสกัดแปรรูปและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์จากพืชกัญชากัญชงหรือพืชสมุนไพรอื่นๆเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาและทางการแพทย์รวมไปถึงการพัฒนาไปสู่การส่งเสริมเกษตรกรรมอุตสาหกรรมหรือพาณิชยกรรมในอนาคตตามหลักวิชาการและการพัฒนาไปสู่การผลิตยาอาหารตลอดจนประโยชน์อื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดอนุญาตเอาไว้ ขณะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจะให้การส่งเสริมสนับสนุนการปลูกกัญชาสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสนับสนุนผลผลิตเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสกัดแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงหรือพืชสมุนไพรสำหรับประโยชน์ทางด้านการแพทย์รวมทั้งสนับสนุนงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเพื่อขับเคลื่อนโครงการตลอดระยะเวลา 5 ปีซึ่งจะช่วยให้ท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการสมุนไพรกัญชากัญชงให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดและพัฒนาเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้กับชุมชนอีกด้วยครับ